Prowork สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการ ติดตั้งนะครับ โคมอกไก่ 2x40 นะครับ หรือว่าหลอดยาวนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตัวโคมจะมีตัวขั้วมาให้นะครับ แล้วก็มีตัว สลัก แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับเพดานนะครับ ทีนี้มาดูตัว ขั้วก่อนนะครับ ตัวโคมจะมีตัว ล็อกขั้วมาให้นะครับ คลายตัวล็อกออก นี่นะครับ พอคลายแล้วเราก็ลองวัดดูนะครับ ให้ขั้วตัวนี้ออก มาแบบนี้นะครับ พอได้ที่แล้วเราก็เอาตัวสลักนี้นะครับ ใส่เข้ากับขั้ว นี้เลยนะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอาน็อตล็อกเหมือนเดิมเลยครับ เห็นไหม ครับ พอใส่แล้วตัวขั้วก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เหมือนกันครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลย ใส่ขั้วให้ตรงร่องเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ข้างก็ทำเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวนี้นะครับ ไปยึดติดกับตัว เพดานหรือบนฝ้าที่เราจะยึดโคมนะครับ ยึดน็อต2ตัวนี้นะครับ พอยึดเสร็จ ก็เอาตัวโคมตัวนี้กลับไปประกอบที่เดิมนะครับ ตัวนี้ สองข้างเลยครับ เรียบร้อยครับ